สดใสนานๆพี่จะได้เห็นแชมป์สดใสอย่างนี้ปกติก็อื่นๆนะฮะวันนี้พี่แชมป์มีเสื้อลายให้สดใสซาบซ่าเชิญเลยค่ะพี่แชมป์มีอะไรมาฝากนักลงทุนประจำสัปดาห์นี้เชิญค่ะ
โอเคครับ ก็เราก็มาดูภาพของ Set Index นะครับสำหรับภาพเซตเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการแกว่ง sideway แหละนะครับเราอัปเดตต่อเนื่องจาก 2 สัปดาห์ที่แล้วแล้วกันนะครับก็คือภาพที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเส้น downtrend line เนี่ย มันมีการ break out ผ่านขึ้นมาได้นะครับแต่เวลาเบรกเส้น downtrend line เนี่ยนะครับเราก็ให้ข้อสังเกตไว้แล้วว่า โอกาสที่มันจะเบรกแล้วก็พุ่งไปเลยเนี่ยมันน้อยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นการเบรกแล้วก็ ถอยกลับลงมาก่อนมากกว่านะครับซึ่งตอนนี้ถอยกลับลงมาเนี่ยผมก็ประเมินว่าแถวประมาณช่วง 1546เนี่ยแถวเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นโซนของแนวรับนะครับช่วงนี้จะเห็นเซตเนี่ยตั้งฐานแถวนี้นะครับ1546แล้วก็ด้านบนเนี่ยถึงประมาณช่วง1570นะครับก็มองเป็นลักษณะของ sideway เพื่อตั้งฐานสำหรับ SET Index นะครับเดี๋ยวเรามาดูการเคลื่อนไหวของนักลงทุนต่างชาติกันนิดหนึ่งนะครับว่าตอนนี้เขา มี sentiment เนี่ยเป็นแบบไหนบ้างนะครับ สำหรับ sentiment ของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า ในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ย sentiment มันเป็นเชิงลบนะครับแล้วก็พลิกมาเป็นบวกเนี่ยวันที่7นะครับวันที่7เดือนมิถุนาเนี่ยแหละนะครับที่พลิกมาเป็นบวกปุ๊บแล้วดัชนีเนี่ยก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมาแต่เมื่อมันขึ้นมาถึงแนวต้านเนี่ยแถวประมาณใกล้ๆ1570เนี่ยนะครับนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็ไม่มองบวกละนะครับเขาก็พลิกมามองกลางๆนะครับแต่ก็ไม่ขนาดเชิงลบนะครับอันนี้ก็เลยเป็นจุด confirm กับภาพเทคนิคที่ผมเล่าให้ฟังมาในตอนแรกว่าภาพมันเป็น sideway นะครับสถานะนักลงทุนต่างชาติก็ถือว่าเป็นลักษณะของ neutral เหมือนกันนะครับดังนั้นก็เลยมองภาพเป็นลักษณะของ sideway สำหรับเซตในช่วงนี้นะครับ ส่วน Market Breadth เป็นยังไงนะครับ Market Breadth เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงนะครับ Market Breadth เนี่ยช่วงหลังเนี่ยกลายเป็นว่าหุ้นที่ทำ New Low เนี่ยมันมีการเร่งตัวขึ้นมาเยอะมากเหมือนกันนะครับอย่าง4 week low เนี่ยขึ้นมาประมาณ 29% นะครับส่วน52 week low เนี่ยขึ้นมาประมาณ 10.76% นะครับก็คือว่าไส้ในของเซ็ตอาจจะไม่ดูดีอาจจะไม่ได้ดูดีมากนะครับแม้ว่าภาพเนี่ยเป็นลักษณะของ sideway อยู่นะครับก็เลยมองว่าการเก็งกำไรก็อาจจะต้อง selective นิดนึงนะครับแต่ก็เก็งกำไรได้นะครับเพราะราคาก็ลงมาที่โซนแนวรับละสำหรับภาพของ Set Index นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเราจะแนะนำตัวไหนบ้างในสัปดาห์นี้นะครับ สำหรับตัวของ SET Index Future นะครับก็ปรับตัวลงมาแรงเลยนะครับสำหรับ Future เนี่ยผมว่า มันก็ไปโดนตัวของ Delta ที่มันกดลงมาด้วยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย Future เนี่ยแทบจะไม่ค่อยลงเลยนะครับเพราะ Delta เนี่ยพาขึ้นไปนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวนะครับ RSI ก็เกิดลักษณะของ bearish divergence เนี่ยกดดันมานานนะครับแล้ววันนี้ก็ปรับตัวลงมาแล้วก็หลุด กรอบล่างของ uptrend channel นะครับผมเลยมองว่าเดี๋ยวฟิวเจอร์อาจจะต้องเปลี่ยนกรอบใหม่นะครับอาจจะต้องเปลี่ยนกรอบใหม่ก็คือกรอบล่างของมันเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นแถวนี้นะครับ โอเค ก็แถวประมาณช่วง 935 นะครับ 936 เนี่ยถึงจะมาเป็นกรอบล่างดังนั้นถ้าใครเก็งกำไรตัวฟิวเจอร์เนี่ยผมแนะนำว่ารอเปิด long เมื่อมันถอยลงมาแถวประมาณ 936 จุดนะครับ โอเคนะครับก็มาที่ราคาทองคำนะครับ สำหรับทองคำแนวโน้มเดิมๆเนี่ยก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับผมก็ยังมองว่า ภาพใหญ่ของทองคำเนี่ยที่เราเคยเปิดกราฟรายสัปดาห์ไปให้ดูเนี่ย มันก็ยังไม่ค่อยดีนะครับภาพใหญ่เนี่ยเราเห็นว่า ไฮเดิมก็ไม่ผ่าน 2,070 เนี่ยทดสอบมา 3 รอบแล้วนะครับไม่ผ่าน MACD ก็ตัดลงมาแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่อย่างเดียวก็คือว่าเส้น SMA 20 สัปดาห์เนี่ยมันจะหลุดเมื่อไหร่นะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเกือบนะครับเกือบคือสัปดาห์ที่แล้วมันมีตอนวันพฤหัสเนี่ยในช่วงเช้าเนี่ยหลุดต่ำกว่า 1940 แต่ว่าโชคดีที่ว่าในช่วงบ่ายนะครับสามารถดันกลับขึ้นมาได้ทำให้ราคาปิดเนี่ยยังไม่หลุดต่ำกว่า SMA 20 สัปดาห์แต่ถามว่าปลอดภัยหรือยังผมว่าก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงอยู่เพราะมันก็ยังอยู่ใกล้ๆเส้น 20 สัปดาห์นะครับถ้าเกิดลงมาปิดต่ำกว่า 20 สัปดาห์เมื่อไหร่เนี่ยนะครับตัวทองคำเนี่ยก็จะเล่นในฝั่งของการ short เนี่ยจะได้เปรียบกว่านะครับส่วนในกราฟรายวันตอนนี้ก็เป็น sideway นะครับเพื่อรอจังหวะแหละนะครับถ้าหลุดลงมาอีกรอบเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าทองคำก็น่าจะเป็นการปรับตัวลงนะครับแนะนำเก็งกำไรเมื่อต่ำกว่า 1,940 สำหรับตัวของทองคำ สำหรับตัวของราคาน้ำมันดิบ NYMEX นะครับเป็นลักษณะของ sideway นะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่ราคาน้ำมันเนี่ยลงไปแรงมากนะครับแต่สุดท้ายก็มีแรงซื้อกลับที่แนวรับประมาณ 67.2 นะครับแต่ตอนนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาระดับหนึ่งนะประมาณใกล้ๆ 72 73.5 เนี่ยก็เริ่มเป็นโซนแนวต้านนะครับช่วงนี้ราคาน้ำมันเนี่ยก็อาจจะนิ่งๆนิดหนึ่งนะครับเพราะภาพโดยรวมก็เป็น sideway นะครับเดี๋ยวถัดมาเรามาดูตัวของค่าเงินดีกว่านะครับสัปดาห์นี้เนี่ยมีค่าเงินหนึ่งที่น่าเก็งกำไรนะครับก็คือค่าเงินของ เยนนะครับ USD JPY นะครับผมว่าถึงจุดที่น่าเก็งกำไรในฝั่ง short นะครับถามว่าทำไมค่าเงินเยนเนี่ยดูน่าเก็งกำไรในฝั่ง short นะครับเพราะว่าการขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นการทำ bearish divergence แล้วนะครับลองเปรียบเทียบตรงนี้นะครับผม mark ยอด วันที่2เดือน5ไว้รอบหนึ่งนะครับแล้วก็ mark วันที่29เดือน5ไว้รอบหนึ่งเราจะเห็นว่าตอนขึ้นมารอบนี้เนี่ยราคาขึ้น indicator ขึ้นโอเคแบบนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแนวโน้มยังแข็งอยู่แต่ว่ารอบล่าสุดเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาขึ้นมา แต่ indicator เนี่ยเริ่มไม่ขึ้นละนะครับเรายังเห็น RSI ที่มัน overbought อยู่เลยในรอบก่อนแต่รอบนี้ RSI เริ่มไม่ overbought แล้วนะครับและ candlestick ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราเริ่มเห็นแรงขายของ candlestick ละดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า USD JPY เนี่ยเป็นจังหวะในการเก็งกำไรฝั่ง short นะครับแนวต้านคร่าวๆก็ประมาณ142นะครับส่วนแนวรับเนี่ย140นะครับซึ่งผมมอง140เนี่ยอาจจะหลุดด้วยซ้ำนะครับรอบที่แล้วเนี่ยที่เส้น SMA 20 มันไม่หลุดเนี่ยเพราะว่ามันยังเป็น convergence อยู่แต่รอบเนี่ยมันเป็น divergence ดังนั้นเวลามันลงเนี่ยอาจจะหลุด SMA 20 แล้วลงมาถึง138หรือมา137ได้เลยนะผมว่า risk reward ในการเล่นค่อนข้างดีสมมติเราตีคร่าวๆแล้วกันนะครับ142เนี่ยสมมติ stop loss 144นะครับ stop loss ก็ประมาณ2เหรียญนะครับแต่ถ้าเกิดลงมาเนี่ยสมมติเราเส้น200 137เนี่ยนะครับจาก142ลงมา137เนี่ยก็ประมาณเกือบ4ประมาณ4 4 5เหรียญนะครับผมว่าเยอะมากนะครับดังนั้นก็เลยเป็นจังหวะในการเก็งกำไรฝั่ง short สำหรับ USD JPY นะครับ ส่วนค่าเงินบาทนะครับผมว่าค่าเงินบาทปีนี้เนี่ยน่าเบื่อมากนะครับโดยเฉพาะในเดือนหลังๆเนี่ยนะครับ ราคาเนี่ยนิ่งมากนะครับแนวต้านคือ35นะครับแนวรับ 34.4 นะครับก็คงต้องรอจังหวะที่มัน ขึ้นไปที่เส้น200ถึงจะเป็นจังหวะ short สำหรับค่าเงินบาทนะครับ ส่วนค่าเงินยูโรนะครับยูโรสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยขึ้นแรงเลยนะครับเพราะว่า เราจะเห็น policy divergence นะครับเนื่องจากว่าเฟดเนี่ย
Policy Divergence มีด้วย
เฟดเนี่ย
ค่ะ
คงดอกเบี้ยไว้นะเฟดเริ่มไม่ขึ้นดอกเบี้ยละแต่กลายเป็นว่าECB เนี่ยยังคงขึ้นดอกเบี้ยมาต่อนะครับในประเทศที่มันขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับค่าเงินมันก็ควรจะแข็งนะครับเราก็เลยเห็นว่ายูโรเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันก็แปลว่ามันรับข่าวเรื่องของธนาคารกลางมาระดับหนึ่งแล้วนะครับก็คงไม่ใช่จังหวะในการไปไล่เปิดลองในตัวของยูโรดอลลาร์นะครับผมแนะนำว่า ยูโรดอลลาร์เนี่ยถ้าจะเก็งกำไรก็คือรอย่อนะครับเราค่อยหาจังหวะในการเปิด long โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นภาพในภาพใหญ่ๆทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะเป็นภาพราย sector สำหรับภาพราย sector เนี่ยถามว่า sector ไหนดูแข็งแกร่งในสัปดาห์นี้นะครับมันขึ้นมากลุ่มเดียวเลยนะครับก็คือกลุ่มของ ปิโตรเคมีนะครับเราจะเห็นว่ากลุ่มที่อยู่ใน leading เนี่ยมีแค่กลุ่มเดียวคือปิโตรเคมีนะครับก็ กลุ่มอื่นเนี่ยส่วนใหญ่มันก็กองมาที่ weakening นะครับกองมาที่ lagging หรือกองมา improving นะครับถ้าเราจะแบบ speculative นิดนึงเนี่ยก็มาดูพวกimproving เนี่ยว่าตัวไหนเนี่ยมันจะพุ่งเข้ามาที่โซนของ leading ได้เร็วกว่ากันนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มถัดไปแล้วกันเป็นก้อนถัดไปที่รอจะเข้ามาในโซนของ leading นะครับ โอเคก็ก่อนจะไปหุ้นแนะนำนะครับเราก็มาดู ในช่วง2สัปดาห์ก่อนนะครับที่เราเลือกหุ้นไว้นะครับแต่สัปดาห์ที่แล้วเราไม่ได้เจอกันก็มาดูว่าเราสามารถแก้ตัวได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า ในช่วงนู้นเนี่ยนะครับ4สัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยเราเจอช่วงที่แย่มากนะครับคือสังเกตว่าสีแดงเนี่ยติดกันเลยนะครับ4สัปดาห์คือแพ้ตลาดหมดเลยนะครับแต่ว่าสัปดาห์ ล่าสุดเนี่ยที่เราเจอกันคือวันที่6เดือน6เนี่ยก็สามารถชนะตลาดกลับคืนมาได้แล้วนะครับตัวที่เราเลือกเนี่ยก็จะมีตัวของPRI นะครับซึ่งปรับตัวขึ้นรุนแรงมากนะครับขึ้น 11.85% iLink ขึ้น 3.38% นะครับ ESSO ขึ้น 0.56% เฉลี่ย3ตัวเนี่ยนะครับบวกถึงประมาณ 5.27% เทียบกับเซ็ตที่ปรับตัวขึ้นเนี่ย 0.9% นะครับเรา ชนะตลาดไป 4.37% นะครับก็ถือว่าสัปดาห์เดียวเนี่ยนะครับแทบจะคลุมที่แพ้ไปประมาณ 2-3 สัปดาห์ติดได้เลยนะครับก็มาดูกันว่าสัปดาห์นี้เนี่ย เราจะสามารถชนะตลาดได้ต่อเนื่องหรือเปล่า สำหรับหุ้นที่เราเลือกมาในสัปดาห์นี้นะครับตัวแรกแน่นอนว่ามันเป็นตัวแทนจากกลุ่มของปิโตนะครับเมื่อกี้เราเห็นเลยว่ากลุ่มปิโตเนี่ยมันเป็นกลุ่มเดียวที่เป็น leading นะครับเราก็เลยเอาหุ้นจากกลุ่มปิโตมาเลยนะครับก็คือตัวของ IVL นะครับสำหรับสัญญาณบวกของกราฟ IVL เนี่ยก็คือการเบรกเส้น down trend line นะครับผ่านเส้น down trend line ขึ้นมาได้แล้วนะครับ MACD กลับมายืนในแดนบวกเหนือระดับสูงนะครับดังนั้น IVL เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเร่งตัวขึ้นมาต่อแนวรับเราให้ไว้แถวประมาณ 34.25 stop loss ถ้าต่ำกว่า 33.25 เป้าหมายคือ 36 แล้วก็ 37 นะครับอันนี้เป็นหุ้นแนะนำตัวแรกนะครับสำหรับตัวที่2นะครับจะเป็นลักษณะของแนว pullback trade นะครับคือตัวของ TSE นะครับ TSE เนี่ยเรามองว่าโมเมนตัมเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งนะครับรอบที่แล้วเนี่ยจากโลเนี่ยประมาณใกล้ๆ2บาทขึ้นมารวดเดียวเนี่ย 2.6 นะครับแล้วมีการย่อลงมานะครับซึ่งจังหวะที่มันย่อลงมาเนี่ยเราเห็นว่าเส้น20วันเนี่ยมันไม่หลุดปกติเนี่ยเวลาหุ้นมันจะเป็นการย่อตัวเพื่อขึ้นต่อเส้น20วันมักจะย่อลงมาแล้วมันไม่หลุดนะครับก็ TSE ย่อมาไม่หลุด MACD ก็ ไม่มีสัญญาณลบด้วยนะครับเราก็เลยมองว่ามันเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับเป้าหมายเนี่ยอยู่แถวประมาณ 2.52 แล้วก็ 2.6 ตามลำดับนะครับแนวรับคือ 2.4 stop loss ถ้าต่ำกว่า 2.32 นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวนี้นะครับคือตัวของiLink นะครับตัว iLink โอเคสำหรับ iLink เนี่ยเราก็มองว่าเป็นลักษณะของการ
เอ๊ะ รอบที่แล้วเป็นไอลิงด้วยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับพี่มอน
เอาตามต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตามต่อเนื่องเลยเพราะว่าแต่ว่าความแตกต่างของมันเนี่ยนะครับเหตุผลของการเลือกเนี่ยแตกต่างรอบที่แล้วคือวันที่6เดือน6นะครับรอบ6เดือน6เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ มันคือตรงนี้นะครับตอนนั้นเนี่ยเราเก็งกำไรว่ามันจะเบรกผ่านเส้น200วันขึ้นไปและสุดท้ายมันเบรกได้เราก็เลยได้กำไรนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นการเล่นแบบ pullback นะครับก็คือเป็นการย่อเพื่อ
อ๋อ
ขึ้นต่อนะครับก็เหมือนกับภาพเซตแหละที่เราเล่าภาพเซตให้ดูไปว่าตอนนี้เวลามันเบรกเส้น
เออเออเออ
downtrend เนี่ยมันขึ้นเนี่ยมันไม่ขึ้นทีเดียวนะครับมันจะเป็นการขึ้นแล้วย่อนะครับซึ่งจังหวะย่อเนี่ยมันก็เลยเป็นจุดในการรับเก็งกำไรสำหรับหุ้นที่เรามองว่ายังแข็งอยู่นะครับก็
หมายความว่า ไอลิงการย่อมาในครั้งนี้ การที่จะกลับไปต้องกลับไปให้มากกว่าไฮเดิมหรือเปล่าจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ครับคือเวลาเรามองเราเล่น pullback เนี่ยเรามองว่า
ค่ะ
เวลาย่อลงมาเราซื้อเนี่ยนะครับเราจะคาดหวังเป้าหมายว่ามันต้องทำไฮใหม่ให้มันสูงขึ้น
โอ
เพราะว่าช่วงหลัง้เนี่ยโลมันก็ยกสูงขึ้นนะครับดังนั้น
ค่ะค่ะ
เวลามันขึ้นไปใหม่เนี่ยมันก็ต้องขึ้นไปทำไฮใหม่ที่มันสูงขึ้นนะครับเราก็มองภาพง่ายๆแหละนะครับว่ามันเป็นลักษณะของพวกแบบ sideway up นั่นเองนะครับก็คือ เบรกนะครับเบรกขึ้นนะครับชนแนวต้านถอยนะครับแต่ถอยมาแนวรับไม่หลุดเนี่ยก็ขึ้นต่อนะครับเป้าหมายก็แถวประมาณใกล้ๆตรง8บาทนะครับแนวรับก็ 7.55 stop loss ถ้าต่ำกว่า 7.35 นะครับส่วน iLink เนี่ยมันมีสัญญาณบวกนิดหนึ่งนะครับที่เราเลือกมา2สัปดาห์ติดเนี่ยเนื่องจากว่า มันมีเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยมีการตัดขึ้นนะครับเส้น20วันเนี่ยมีการตัดขึ้นเหนือเส้น200วันด้วยนะครับเราก็เลยมองว่ามันน่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับเป้าหมายก็แถวประมาณ8บาทนะครับช่วงนี้ก็อยากให้นักลงทุนเนี่ยพยายามโฟกัสกับกลยุทธ์แบบนี้นะครับหาหุ้นที่มันแข็งๆนะครับแล้วย่อมาแนวโน้มมันไม่เสียเนี่ยนะครับพวกเนี้ยมันน่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับก็พยายามเล่นหุ้นเป็นแนวนี้ไปสำหรับช่วงเวลาแบบนี้นะครับ
ค่ะไอลิงนี่ถ้าพี่ดู นิดหนึ่งค่ะคุณแชมป์อันนี้คือ time frame day ที่พี่แชมป์เอามาอธิบายในช่วง week หนึ่งถูกไหมฮะ ถ้าเป็นภาพใหญ่ๆคือ
ใช่ครับ
week time frame week กับ time frame month เป็นยังไงตัวนี้มันเพิ่งจุดเริ่มต้นหรือเปล่าหรือยังไงฮะ
โอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน indicator นิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อไม่
พอดีต้องตามตัวนี้ต่อก็เลยสงสัยเยอะนิดหนึ่งนะฮะ
โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นกราฟรายสัปดาห์นะครับ สำหรับกราฟรายสัปดาห์เนี่ยเราลองถอยมาดูภาพนะครับ เราจะเห็นว่าเส้น200สัปดาห์เนี่ย ไม่หลุดนะครับเส้น200สัปดาห์ไม่หลุดก็ถือว่าโอเคถึงจุดหนึ่งนะครับแล้วก็เรามองภาพในกราฟราย weekly เนี่ยนะครับ โลตรงนี้เนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ยืนได้ไม่หลุดนะครับผมขอลบเส้นนี้ทิ้งแล้วกัน ถัดมานะครับ เราก็จะมอง pattern ตรงนี้ในภาพรายสัปดาห์เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับคือรูปแบบของ descending triangle นั่นเองนะครับ high กดลงนะครับ low พยายามยืนในที่ low เดิมนะครับแล้วก็มีการเบรกนะครับก็ถือว่ามีสัญญาณบวกเหมือนกันในภาพรายสัปดาห์นะครับเพราะเป็นการ break descending นะครับถ้าจะให้ดีนิดนึงเนี่ยนะครับผมว่าจุดที่มันจะช่วย confirm เนี่ยมันน่าจะเป็นตัวของ MACD นะครับให้มันกลับมายืนเหนือระดับศูนย์ให้ได้นะครับตรงนี้มันใกล้แล้วแหละนะครับ ขาดนิดนึงถ้าเกิดกลับมายืนเหนือแนวศูนย์ได้เนี่ยนะครับผมว่า iLink ก็อาจจะเร่งตัวขึ้นมาได้เหมือนกันรอบที่แล้วเนี่ยเราลองมาดูก็จังหวะที่ MACD เนี่ย พุ่งมายืนเหนือศูนย์เนี่ยนะครับก็เป็นช่วงที่ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยเร่งตัวขึ้นมาได้นะครับก็ถือว่า ภาพรายวันก็โอเคเป็นการ pull back เพื่อขึ้นนะครับภาพรายสัปดาห์ก็เป็นการ break out จากรูปแบบของ descending triangle นะครับดังนั้นก็ถือว่า confirm กันเลยนะครับทั้งกราฟรายวันแล้วก็กราฟรายสัปดาห์ครับ
โอเคอ่ะนี่มาเป็นตัวหนึ่งนานนะพี่ จะเห็นนี่ครั้งแรกที่เปล่าที่คุณแชมป์อธิบายแล้วก็แนะนำหุ้นซ้ำ2 สัปดาห์ถูกไหมฮะ
ใช่ครับปกติจะ
เพิ่งครั้งแรกพี่เพิ่งได้ยินคือไอลิงนี่แหละ
ใช่ ใช่ ครับปกติก็จะแบบก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับแต่ว่าโอเคเห็นว่ามันมีสัญญาณบวกต่อก็เลยเลือกต่อไปเลยนะครับ
แต่รอบนี้ ลองดูนักทุน เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่มีงานสัมมนาแต่เป็นสัมมนาปิดนั่นเองนักทุนหลายท่านที่พลาดโอกาสนะ จะได้ไอเดียเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นนะฮะ กับหุ้นขนาดแบบนี้นะคะนักทุนไอเดียแบบไหนอย่างไรนักทุนลองไปศึกษาของนักทุนต่อนะฮะเพราะมันก็เป็นเรื่องราวที่เขา ได้พูดคุยกันในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองนะฮะอ่ะ ก็ประมาณนี้3ตัวนี้นะคะพี่แชมป์ค่ะ
ใช่ครับพี่มอนก็เน้นฝั่งรองหมดเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่ IVL นะครับ
TSE ไทยโซล่าเนาะ Energy นะคะ
TSE แล้วก็ iLink นะครับก็จะเห็นว่า ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า
กลางๆเล็กๆ
เราเริ่มมาในหุ้นขนาดลอง ดูชื่อหุ้นก็ได้นะครับว่า หลังๆเนี่ยเราเริ่มมาในหุ้นขนาดที่มันเล็กมากขึ้น IVL อาจจะเป็นหุ้นใหญ่ TSE iLink เนี่ยเล็กลงมานะครับสัปดาห์ที่แล้ว ESSO เป็นหุ้นใหญ่แล้วก็PRI กับ iLink ก็จะเป็นหุ้นเล็กนะครับคือถ้าไปดูก่อนหน้าเนี่ยจะเห็นว่าส่วนใหญ่รายชื่อเนี่ยจะเป็นแบบในเซ็ตร้อยทั้งนั้นนะครับแต่หลังๆนี่ก็อาจจะหนีออกจากเซ็ตร้อยนิดหนึ่งนะครับก็มาเป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็ประมาณนี้ใช่ไหมฮะสัปดาห์นี้3ตัวนี้
ใช่ครับพี่มอน
มีนักทุนฝากถามพี่แชมป์นิดหนึ่งแล้วหุ้นลูกชายเขาล่ะ ไอลิงนี่รู้สึกคุณพ่อจะโอนให้ลูกสาวบริหารแล้วล่ะ รู้ลึกใต้เตียงก็อีกนะแล้วก็ไอเทลนี่ก็ลูกชายก็เป็นคนบริหารแล้วล่ะ ก็ไปดูหุ้นไอเทลนักทุนฝากถามไอเทลฝั่งลูกชายหน่อยเนี่ย
สำหรับ iTel ผมว่ามันยังอยู่ในช่วงของการตั้งฐานนะครับเมื่อกี้เราลองดู
ค่ะ
iLink ใหม่เมื่อกี้นิดนึงว่า iLink เนี่ยนะครับมันมีการ break out ขึ้นมาละถูกไหมครับแต่ว่า iTel เนี่ยมันเป็นช่วงที่ราคาเนี่ย พยายามตั้งฐานอยู่แล้วก็ยังไม่ได้มีการ break out นะครับดังนั้นผมว่ายังเล่นไม่ได้นะครับคือต้องรอไปก่อนจนกว่าตรงเนี้ยมันจะเริ่มเบรกขึ้นมาแล้วเบรกขึ้นมาเนี่ยก็ยังยากอยู่นิดนึงเพราะว่า
ค่ะ
เส้น200วันก็ยังไม่ผ่านนะแต่ iLink เนี่ยตอนนี้ก็ผ่านเส้น200วันไปละนะครับก็จะเห็นการกลับตัวที่แข็งกว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเทียบระหว่าง
ค่ะ
iLink กับตัว iTel นะครับ
คุณพ่อกำลังทำให้กับลูกสาวไอเล้งส่วนลูกชายยังนะฮะไอเทล ที่แซวนะทุน <laughs> อีกตัวหนึ่งนะฮะนักทุนฝากถามในเรื่องราวของ หุ้นที่เห็นกระจองงแงตั้งแต่ช่วงคุณก๊อฟแล้วล่ะนะจะเอา หุ้นบ้านปู่ค่ะคุณก๊อฟบอกให้ขายนะเมื่อเช้าเดี๋ยวดูฝั่งคุณแชมป์ว่ายังไงสำหรับหุ้นบ้านปู่
บ้านปูจริงๆผมว่าน่าจะชอบในภาพระยะกลางนะครับเพราะว่าตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามดูอยู่เนี่ยก็คือว่าตัวไหนถ้าเกิดมันจะกลับตัวขึ้นมาได้ดีๆเนี่ยผมก็พยายามดูพวก MACD แหละนะครับว่ามันจะฟื้นมาเป็นแดนบวกได้หรือเปล่าก็จะเห็นว่าตอนนี้บ้านปูเนี่ย MACD ก็ฟื้นมาเป็นแดนบวกละนะครับคือภาพระยะกลางเนี่ยผมว่าน่าจะยังฟื้นได้ต่อแต่ถ้าเกิดไม่มีของเนี่ยนะครับถามว่าจะไล่ราคาไหมเนี่ยผมว่าอาจจะไม่แนะนำขนาดไล่นะครับผมจะแนะนำว่าพยายามแบบซื้อเมื่อมันมีการ ย่อตัวมากกว่าสำหรับตัวของบ้านปูนะครับโซนแนวรับเนี่ยนะครับคร่าวๆก็ประมาณใกล้ๆตรง9บาทแหละนะครับจะเป็นแนวรับสำหรับบ้านปูครับ
ค่ะ ได้ค่ะ9 บาทนะฮะทุน ลองดูบ้านปู ยังมีคำถามยังค้างกันอยู่ข้างบนเยอะแม่เดี๋ยวขอดูแสดงกับบ้านปูมานะ เดี๋ยวขอดู ในฝั่ง YouTube นิดหนึ่งนะฮะ นักทุนที่ฝั่ง YouTube ถามอะไรเอ่ยรวยรวยจ้า <laughs> มีสาธุด้วยดิสาธุนี่มันเป็นเหมือนกับกรวดน้ำบ้าง <laughs> รวยรวยจ้า ไป เอาไป อีกตัวหนึ่งนะฮะหุ้น BCH ค่ะ ถามเยอะเหมือนกันนะฮะฝั่ง YouTube เชิญค่ะหุ้นโรงพยาบาล
โอเคนะครับสำหรับ BCH นะครับก็ ผมว่ายังกลางๆนะครับถามว่าพอได้ไหมมันก็พอได้แหละนะครับมันเป็นหุ้นที่แกว่งแกว่งไซด์เวย์นะครับ18 บาทก็ถือว่าเป็นโซนแนวรับนะครับส่วน19 บาทก็เป็นโซนแนวต้านก็พอเล่นได้นะครับก็แก๊กไปสำหรับ BCH ครับ
ค่ะโอเค ตัวหนึ่งนะฮะ <coughs> RBF ค่ะ RBF
โอเค RBF เนี่ยนะครับผมว่าจุดตรงนี้เนี่ยเป็นโซนแนวต้านมากกว่านะครับ RBF คือขึ้นมาเร็วเหมือนกันนะครับขึ้นมาจนชนเส้น200วันเลยนะครับผมมองว่าจังหวะที่จะรับเนี่ยต้องรอเส้น20วันนะครับประมาณ 11.4 ส่วนแนวต้านเนี่ย 12.3 แล้วก็
ค่ะ
12.7 นะครับแนะนำว่ารอย่อก่อนแล้วกันแล้วค่อยหาจังหวะรับสำหรับ RBF นะครับตรงนี้ย่อมายังไม่ถึงนะครับต้องรอก่อน
ASK
ASK นะครับผมว่ากราฟก็ยังไม่ดีนะครับคือต้อง หุ้นที่มันลงมาแถวโลเดิมเนี่ยนะครับเราก็ต้อง เผื่อความเสี่ยงไว้ว่ามันอาจจะหลุดลงไปก็ได้นะครับดังนั้น ASK เนี่ยถือว่ายังไม่น่าซื้อนะครับก็กราฟยังถือว่าอ่อนแรงเยอะนะครับสัญญาณการกลับตัวก็ยังไม่ชัดนะครับ Candle ก็ยังไม่มีการกลับตัวเกิดขึ้นเลยนะครับ
โอเคมีตัวไหนอีกไหมฮะนักทุน Q House ค่ะ
โอเค Q House ไม่
QH ค่ะ
Q House ผมว่าถ้าเล่นเนี่ยเป็นลักษณะของการสะสมมากกว่าเพราะว่า Q House เนี่ย ราคาก็ถือว่าอยู่ตรงเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับก็รับได้ 2.28 ก็ซื้อได้นะครับส่วนแนวต้านก็ 2.4 แล้วก็ 2.48 ตามลำดับนะครับก็สะสมได้สำหรับ Q House ราคาก็ถือว่าได้เปรียบนะครับแต่แค่การขึ้นเนี่ยเราไม่ได้หวังว่ามันจะขึ้นเร็วขึ้นแรงแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ โอเคฝั่ง YouTube ถาม Gulf Energy ค่ะ GULF ค่ะ
สำหรับกราฟเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยน่าจะเริ่มเป็นจังหวะแบบเล่นพวก technical rebound ได้แล้วล่ะนะครับเพราะว่าราคาก็ถูกกดดันมาสักระยะหนึ่งนะครับตรงนี้ราคาก็เหมือนพยายามที่จะตั้งฐานนะครับประมาณใกล้ๆตรง 46 เนี่ยก็เริ่มเป็นจังหวะในการสะสมเพื่อรอลุ้นรอบของการ rebound ได้นะครับเป้าหมายเนี่ยก็ 48 แล้วก็แถวประมาณใกล้ๆตรง 50 บาทสำหรับตัวของกราฟครับ
ค่ะ อีกท่านหนึ่งถามว่าเบทาโกรติดที่บริเวณ 35 บาท ควรทำอย่างไรคะ ถือหรือขายคะ เบทาโกร
35 ใช่ไหมครับผมว่าถือไปก่อนนะครับผมว่าถือไปก่อนนะครับผมว่าบทเบทาโกเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นไปปิด
BTG
gap ที่ 30.5 นะครับ ถือมาก่อนแล้วก็ถึง 30.5 เนี่ยอาจจะเริ่มแบบแบ่งขายบ้างบางส่วนแล้วเดี๋ยวย่อมาค่อยซื้อใหม่เพื่อจะเป็นการปรับต้นทุนบางส่วนสำหรับเบทาโกรครับ
ค่ะมิ้นรับต้านค่ะมิ้นมีข่าววันนี้พอดีเลยนะมิ้น
สำหรับมิ้นเนี่ยแนวรับก็ชัดเจนนะครับผมว่าน่าจะให้มิ้นเนี่ยเป็นแนวรับตรงเส้น 20 วันนะครับประมาณใกล้ๆตรง 34 บาทส่วนแนวต้านเนี่ยจะต้องซูมออกมาดูว่าแนวต้านอยู่ตรงไหนนะครับแนวต้านคือประมาณ 36.25 ซึ่งเป็นไฮเดิมนะครับรับเส้น 20 รอขายไฮเดิมสำหรับมินครับ
ค่ะ ได้ค่ะ นี่ก็ประมาณนี้นะฮะ เอ๊ะ มีอ๋อ BM ตอบไปแล้วนะช่วงเช้านะคะ อีกตัวหนึ่งหุ้นตัวเล็กค่ะเฮง HENG ค่ะ
โอเคนะครับเฮง
HENG
เฮงเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของ speculative buy ได้นะครับ เพราะว่า ราคาก็มีการย่อตัวลงมา แต่แถวนี้ก็ถือว่าเป็นโซนของแนวรับนะครับ ตรงนี้ยังเป็น up trend line อยู่ ก็แนวรับก็ประมาณ 2.7 นะครับ ส่วนแนวต้านคือเส้น 200 วันที่ 2.92 สำหรับเฮงครับ
ค่ะค่ะยังทุนถามหุ้นอีกตัวหนึ่ง Pro N ลงเยอะอ่ะเมื่อกี้ก็เห็นแวบๆอยู่ Pro N PRON ค่ะ
เราก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยถ้าเกิดแบบ หลุด low สำคัญเนี่ยนะครับ อย่าง Pro N เนี่ยถือว่าเป็นการทำ 52 week low เลยนะครับ ก็คือแบบ หลุดทำ new low ไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ เราไม่แนะนำในการเข้าซื้อนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆ basic เลยนะครับ หุ้นตัวไหนทำ new low เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะ new low รอบปีหรือ all time low เนี่ย ยังไงก็ยังไม่น่าเข้าซื้อจนกว่ามันจะตั้งฐานได้ครับ
คนถามน่าจะติดนะเมื่อเช้าพี่ก็เห็นถามอยู่นะฮะน่าจะติดตัวนี้แล้วล่ะ ได้ค่ะส่วนเดลต้าส่งท้ายหุ้นร้อนแรงประจำตลาดหุ้นไทย
ผมว่าเดลต้าเนี่ยจริงๆถ้าเกิดใครดูเทคนิคง่ายๆเนี่ยผมว่าเดลต้าก็น่าจะไม่ได้แปลกใจมากนะเพราะว่า เดลต้าเนี่ยมันดูแค่ RSI แบบ overbought อย่างเดียวเนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่ดีละนะครับ เราจะเห็นว่า RSI overbought เนี่ยเดลต้าลงนะครับ RSI overbought เนี่ยนะครับเดลต้าลง RSI overbought เนี่ยเดลต้าลงนะครับ RSI overbought นะครับเดลต้าลง RSI overbought นะครับเดลต้าลงนะครับ ดังนั้นภาพเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับ overbought ปุ๊บโดนขายลงมา แล้วเวลาโดนขายลงมาเนี่ยนะครับเส้น 20 วันเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า ปกติเนี่ยเหมือนอย่างรอบที่แล้วเนี่ยตอนนี้มันโดนขายแรงๆหลุดเส้น 20 วันเนี่ยมันก็ลงมาได้แรงเหมือนกันนะครับ ดังนั้นแถวนี้ก็ไม่น่าเก็งกำไรสำหรับเดลต้านะครับ
โอเคได้เลยขอบคุณมากเลยค่ะพี่แชมป์สำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับนักลงทุนที่ติดตามกับพี่แชมป์คุณพงศ์พัฒน์ ค้ำชูจากด้านบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้านะคะสัปดาห์นี้แนะนำหุ้นซ้ำแปลกใจไหมคะนักลงทุนลองไปดูวิธีการแนะนำหุ้นซ้ำจากสัปดาห์ที่แล้วเพราะอะไรแบบไหนนะคะสำหรับหุ้นที่นักลงทุนชอบและนักลงทุนตามจะได้ไอเดีย ตัวที่เราชอบตัวที่เราตามอ๋อไอเดียมันลักษณะนี้นี่เองนะ